ให้เราดูพระคำของพระเจ้าเรามาถึง1โครินธ์บทที่10เราจะอยู่ในบทนี้นานหน่อยเพราะมีหลายสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราในข้อที่6บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเรา ไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วเหมือนเขาทั้งหลายเหมือนเขาทั้งหลายเพราะว่าอิสราเอลผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเห็นไหมครับว่าพระคำของพระเจ้าโดยการเปิดเผยของพระวิญญาณไม่ใช่ตามศาสนศาสตร์ที่เป็นกรอบของมนุษย์แล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่ตามตัวอักษรเพราะหลายคนแบ่งแยกพระเจ้าออกเป็นพระเจ้าที่แก่และพระเจ้าที่หนุ่มพระเจ้าที่ตายไปแล้วพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนที่มารซาตานหลอกผู้คนถึงพระที่เกิดแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละชาติแต่ละปางแต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นนิรันดร์กาล พระองค์ยังทรงไว้ซึ่งความเป็นพระเจ้าของพระองค์แต่ผู้เดียวเพราะพระเจ้ามีแต่องค์เดียวเพราะนั้นคริสเตียนต้องระมัดระวังที่จะไม่ทำให้ความคิดหรือสิ่งที่พระเจ้าให้เราเห็นพระราชกิจของพระองค์ ในสิ่งที่พระองค์ทำในโลกนี้เพื่อจะสื่อสารเพื่อเราจะเข้าใจเหมือนอย่างที่เวลาที่พระเจ้าเสด็จมาเพื่อที่จะใช้โมเสสไปปลดปล่อยอิสราเอลจากการเป็นทาส คนทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นคนอิสราเอลได้ยินได้ฟังเรื่องราวหรือได้เป็นผู้เชื่อเขาจะถามว่าพระเจ้าองค์นั้นคือใครที่โมเสสกล่าวถึงหลายครั้งคนยิวก็จะถามคริสเตียนก็จะถามและผู้คนก็จะถามในทุกยุคทุกสมัยแต่พระคำของพระเจ้าทำให้เราเห็นชัดเจนว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างคือผู้ที่ครอบครองอยู่ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายตั้งแต่ยังไม่มีสิ่งใดและทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเมื่อกล่าวถึงพระเยซูคริสต์ที่เพิ่งเสด็จมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีหลังมานี้แต่พระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยถึงพระเยซูคริสต์ ที่ทรงครอบครองและดำรงอยู่ก็คือพระเจ้าผู้สร้างนั่นเอง แต่พระองค์เสด็จเข้ามาในการเป็นผู้ที่พระองค์ทรงช่วยอย่างที่พระองค์ อย่างที่พระเยซูได้ตรัสว่าพระองค์เป็นใหญ่กว่าโมเสสโมเสสสัตย์ซื่อต่ออิสราเอลและถูกใช้ถูกเจิมเพื่อที่จะปลดปล่อยชนชาติหนึ่งในภารกิจในช่วงยุคสมัยในเวลาอายุของเขา ในเวลาของพระเจ้าแต่สำหรับพระคริสต์ประเสริฐกว่าโมเสสเพราะว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้านิรันดร์กาลที่เป็นผู้สร้างและพระองค์มาเองในการเป็นมาเป็นผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ดังนั้นพระองค์จึงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างแต่พระองค์มาทำหน้าที่บทบาทของเป็นผู้ที่มาไถ่เราออกจากคุกออกจากทาสของมารออกจากความผิดความบาปเพื่อชำระเราให้กลับสู่สภาพดีกลับสู่ฐานันดรเดิมของเรา พระองค์จึงมาประกาศถ้อยคำของพระเจ้าให้เราเชื่อและวางใจดังนั้นพระคัมภีร์ตอนต้นของบทที่10ข้อที่2ท่านได้รับบัพติศมาในเมฆและในทะเลเข้าสนิทกับโมเสสทุกคน ได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนและได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนเพราะว่าพวกเขาได้ดื่มจากพระศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเขาไป พระศิลานั้นคือพระคริสต์แต่ถึงกระนั้นก็ดี มีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เราทราบได้จากที่เขาล้มตายกันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดารอัครทูตเปาโลพูดถึงพระคริสต์ที่เป็นผู้ที่นำอิสราเอลออกมาเป็นผู้ที่เป็นเสาเมฆและเสาไฟเป็นผู้ที่ทำให้เขาได้ดื่มได้กินเป็นผู้ที่ทำให้เขาได้เข้าบัพติศมามีส่วนร่วมในฤทธิ์อำนาจและประสบการณ์ที่พระเจ้าสถิตกับเขาในการแหวกทะเลแดงข้ามทะเลแดงเข้าสนิทกับโมเสสทุกคนโมเสสเข้าสนิทในพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ถ่อมใจในพระองค์เหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าให้เราเลียนแบบคนที่เลียนแบบพระเจ้าเรียกให้คนตามเราอย่างที่เราตามพระคริสต์อย่าให้เขาตามเราในเหตุผลอื่น ไม่จะเป็นเหตุผลของผู้นำเหตุผลของพ่อแม่เหตุผลของต้นตระกูลถ้าไม่มีคำกำกับว่าเรากำลังตามพระคริสต์อย่าให้ใครตามเราเพราะเราก็จะหลงแต่ถ้าเราตามพระคริสต์ถ้าเรามั่นใจว่าเราตั้งพระองค์ไว้ตรงหน้าและเราให้พระองค์ทรงนำเราให้พระวิญญาณทรงนำชีวิตของเราและเราตามพระองค์เรียกเลยเรียกคนอื่นว่าตามเรามาเพราะเรากำลังตามพระคริสต์อยู่เพราะฉะนั้นการที่เรากำลังพูดอะไรให้เราสามารถเข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่ในแผนการอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าดังนั้นเขาเข้าสนิทกับโมเสสทุกคนได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนตั้งแต่อาดัมโนอาห์อับราฮัมอิสราเอลและทุกคนในยุคนี้อยู่ในโลกของพระเจ้าอยู่ในโลกของพระเจ้าองค์เดียว อยู่ในใต้ฟ้าเดียวกันอยู่ภายใต้โลกเดียวกันพระเจ้ายังครอบครองอยู่และได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนเรื่องราวกายภาพของเรากำลังเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ เพราะพระเจ้าทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งทุกสิ่งจะต้องนำมาเกี่ยวข้องกับพระองค์เพื่อให้สำแดงว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่แต่ถึงกระนั้นขณะที่ผู้คนทั้งหลายได้ดื่มน้ำจากพระศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเขาไปคือ พระศิลาคือพระคริสต์คือพระคริสต์แต่ถึงกระนั้นก็ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัยไม่ใช่ทุกคนที่ออกมาจากอียิปต์หรือได้เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ออกมาเพราะคนที่ออกมาก็คือคนที่ดูเหมือนว่าฟังพระเจ้าและตามพระเจ้าหรือเหมือนที่เราเรียกตัวเองว่าเราเป็นคริสเตียนดูเหมือนว่าทุกคนที่รับเชื่อเป็นคริสเตียนทุกคนที่มาโบสถ์เป็นคริสเตียนทุกคนที่เรียกตัวเองเป็นคริสเตียนแต่พระเจ้าสแกนลงไปในรายละเอียดอีกว่าพระเจ้าพอพระทัยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นชีวิตของเราพระเยซูเป็นแบบของเราพระเยซูเป็นแบบให้กับเราก็คือพระองค์เป็นที่พอพระทัยท่านผู้นี้เป็นบุตรของเราเราชอบใจท่านผู้นี้มากเพราะนั้นพระเยซูเป็นที่พอพระทัยความพอพระทัยของพระเยซู เริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ข้างในพระองค์คือความเคารพความยำเกรงการให้เกียรติการนับถือการไม่ทำสิ่งใดขัดแย้งต่อพระเจ้าไม่ทำสิ่งใดขัดแย้งต่อพระเจ้า เราอย่าคิดว่าเราเป็นใหญ่กว่าพระองค์ ไม่มีใครเป็นใหญ่กว่าพระองค์เหมือนพระคัมภีร์ได้เตือนเรานี่แหละเราใหญ่กว่าพระองค์เหรอเพราะฉะนั้นการที่หลายคนเรียกร้องสิทธิของตัวเองเรากำลังต้องการเป็นเอกเทศนิสัยเอกเทศความคิดเอกเทศของที่เราแยกไว้เก็บไว้สำหรับตัวเองแต่หารู้ไหมว่าการรับรองมาจากพระเจ้าพระพรมาจากพระองค์สวัสดิภาพมาจากพระองค์ สิ่งเดียวที่มารซาตานแย่งไม่ได้ก็คือสิ่งนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าสิ่งเดียวที่มารซาตานแย่งไปไม่ได้คือสิ่งนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ตัวเราร่างกายเราชีวิตเราทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองชื่อเสียงทุกสิ่งที่มีอยู่และโลกและสรรพสิ่งทั้งหมดในโลกถ้าไม่อยู่ในพระเจ้าก็คือมารซาตานเข้ามาควบคุมเพราะฉะนั้นอย่าคิดแบบทาสและอย่าคิดแบบตกบ่วงของมารร้าย ที่ทำให้เราคิดว่าทุกอย่างต้องเชื่อฟังพระองค์หมดเหรอต้องมอบให้พระองค์หมดเหรอคำว่ามอบให้เรากำลังเข้าใจตามความคิดเหตุผลของเราว่าเป็นของเราเองเพราะนี่คือนิสัยที่จิตสำนึกที่มาจากการครอบงำของมารซาตานหรือติดเชื้อของมารซาตานแต่ความเป็นจริงคือทุกอย่างเป็นของพระคริสต์ทุกอย่างเป็นของพระเจ้า และพระเจ้าประทานมาเพื่อประโยชน์ให้กับเราดังนั้นพระองค์ห่วงใยเรามากกว่าที่เราห่วงใยตนเองพระองค์อยากให้เราได้อย่างบริบูรณ์ไม่ใช่ได้บางอย่างอย่างที่เราห่วงไว้แต่พระเจ้าต้องการให้เราได้อย่างบริบูรณ์โดยเฉพาะท่าทีของการเคารพยำเกรงให้เกียรติจะทำให้เราปลอดภัยพ้นจากมารร้ายเพราะถ้าปราศจากเหมือนเรานั่งรถนี่แหละถ้าเรายื่นมือออกไป นอกรถขณะที่รถวิ่งที่เราได้พบอันตรายก็เพราะว่าส่วนที่มันยื่นออกไปเป็นเหตุดังนั้นมีส่วนไหนที่ไม่อยู่ในการควบคุมของพระเจ้ามันจะเป็นที่ที่มารซาตานจะเข้ามาโจมตี ลักฆ่าทำลายความฉลาดของคนที่เชื่อที่พระเจ้าเป็นปัญญาของพระเจ้าคือ ให้เราอยู่ในพระองค์ให้เราอยู่ในพระองค์เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจในข้อที่6เตือนใจเราไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วร้ายเหมือนเขาทั้งหลายซึ่งเรื่องราวเหล่านี้อัครทูตเปาโลได้พูดมาจากกันดารวิถีบทที่11ในกันดารวิถีบทที่11ได้กล่าวถึง เหตุการณ์ที่ได้ถูกสรุปมาว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเราไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วเหมือนเขาทั้งหลาย เรามาดูว่าไอ้สิ่งชั่วนั้นบางทีมันไม่ได้ชั่วเพราะว่าเราไปตีเหมือนสำนวนที่เราพูดกันว่าไม่ได้ไปตีหัวหมาด่าชาวบ้านแต่ว่าการไม่ได้ทำตามพระประสงค์หรือการยกสิ่งที่เขาเรียกว่าเอาพระพรมาเป็นใหญ่กว่าผู้ให้พรให้ความสำคัญจดจ่อผิดที่มันกลายเป็นความชั่วร้ายด้วยในกันดารวิถีบทที่11บอกว่าประชาชนบ่นว่าเรื่องความลำบากต่อพระกันของพระยาเวห์เมื่อพระยาเวห์ทรงได้ยินแล้วก็กลิ้ว มีไฟจากพระยาเวห์มาไหม้อยู่ท่ามกลางพวกเขา และเผารอบนอกของค่ายไปบางส่วนประชาชนก็ร้องต่อโมเสสและโมเสสก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์แล้วไฟก็ดับเขาจึงเรียกชื่อตำบล นั้นว่าทาเบราเพราะไฟของพระยาเวห์มาไหม้อยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลายคนที่ปะปนมากับเขาทั้งหลายเป็นพวกที่มีความอยากกินเป็นอย่างมาก และคนอิสราเอลก็ร้องไห้คร่ำครวญอีกด้วยว่าใครจะให้เนื้อเรากินเราคิดถึงปลาที่เรากินโดยไม่ต้องซื้อในอียิปต์อีกทั้งแตงกวาแตงโมและกระเทียมจีนหอมใหญ่หัวกระเทียมบัดนี้จิตใจของเราก็ห่อเหี่ยวเราไม่เห็นอะไรเลยนอกจากมานานี้มานานั้นเหมือนเมล็ดผักชีสีของมันเหมือนยางไม้ตะคร่ำประชาชนจะออกไปเก็บมาโม่ด้วยหินโม่หรือตำในครกและใส่หม้อต้มทำขนมรสของมานาเหมือนรสของขนมคลุกเคล้าด้วยน้ำมันเมื่อน้ำค้างตกลงมาเหนือค่ายตอนกลางคืนมานาก็จะตกลงมากับน้ำค้างด้วยเมื่อโมเสสได้ยินประชาชนร้องไห้กันไปทั่วตระกูลต่างๆโดยแต่ละคนอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตนและพระยาเวห์กริ้วอย่างยิ่ง โมเสสก็ไม่พอใจด้วยโมเสสจึงกราบทูลพระยาเวห์ว่าทำไมพระองค์จึงทรงให้ผู้รับใช้ของพระองค์ลำบากเช่นนี้ ทำไมข้าพระองค์จึงไม่เป็นที่โปรดปรานต่อพระองค์พระองค์จึงทรงวางภาระเรื่องประชาชนทั้งหมดนี้ลงบนข้าพระองค์ ข้าพระองค์ตั้งครรภ์คนพวกนี้มาหรือ ข้าพระองค์คลอดคนเหล่านี้หรือพระองค์จึงตรัสกับเขากับข้าพระองค์ว่าจงโอบอุ้มเขาทั้งหลายไว้ในอกของเจ้าเหมือนพี่เลี้ยงโอบอุ้มเด็กทารกและนำไปยังแผ่นดินที่พระองค์ทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของเขา ข้าพระองค์จะหาเนื้อจากไหนมาให้แก่คนทั้งหมดนี้เพราะพวกเขาร้องไห้ต่อข้าพระองค์ว่าขอเนื้อให้เรากินข้าพระองค์ไม่สามารถโอบอุ้มคนเหล่านี้แต่ลำพังเพราะเป็นภาระหนักเกินไปสำหรับข้าพระองค์ถ้าพระองค์จะทรงทำต่อข้าพระองค์เช่นนี้แต่ข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานก็ขอทรงประหารข้าพระองค์ทันทีเถิด ขออย่าให้ข้าพระองค์เห็นความทุกข์ยากของข้าพระองค์เลยพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงรวบรวมพวกผู้ใหญ่ในอิสราเอลให้เรา70คน เป็นคนที่เจ้ารู้ว่าเป็นผู้ใหญ่ของประชาชนและเป็นเจ้าหน้าที่ของเขาทั้งหลายจงพาพวกเขามาที่เต็นท์นัดพบและให้ยืนอยู่พร้อมกับเจ้าที่นั่นเราจะลงมาสนทนากับเจ้าที่นั่น และเราจะเอาจากจิตวิญญาณที่มีอยู่บนเจ้ามาใส่บนคนเหล่านั้นด้วยและให้เขาทั้งหลายแบกภาระของประชาชนเหล่านี้ร่วมกับเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ต้องแบกคนเดียวและจงกล่าวกับประชาชนว่าให้พวกท่านชำระตัวให้บริสุทธิ์ในวันพรุ่งนี้และท่านจะได้รับประทานเนื้อเพราะพวกท่านร้องไห้ต่อพระกันของพระยาเวห์ว่าใครจะทำให้เรามีเนื้อกินเมื่ออยู่ในอียิปต์เราก็สุขสบาย เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จะประทานเนื้อให้แก่ท่านทั้งหลายและพวกท่านจะได้รับประทานท่านจะได้รับประทานไม่ใช่แค่วันเดียวหรือ2วันหรือ5วันหรือ10วันหรือ20วันแต่1เดือนเต็มๆจนเนื้อล้นมาทางรูจมูกของพวกท่านจนท่านเอื่อมระอาพวกท่านทั้งหลายได้ทอดทิ้งพระยาเวห์พวกท่านทั้งหลายได้ทอดทิ้งพระยาเวห์ผู้ประทับท่ามกลางพวกท่านและร้องไห้เฉพาะพระพักตร์พระองค์กล่าวว่าทำไมเราจึงออกมาจากอียิปต์แต่โมเสสกราบทูลว่าคนที่ข้าพระองค์อยู่ด้วยนั้นเป็นผู้ชาย 600,000 คนและพระองค์ตรัสว่าเราจะให้เขาทั้งหลายกินเนื้อจนครบ1เดือนจะมีฝูงแพะแกะและฝูงโคเพียงพอที่จะฆ่าให้เขาทั้งหลายกินหรือแม้จะรวบรวมปลาทั้งหมดในทะเลมาแล้วจะมีเพียงพอให้พวกเขากินหรือ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์สั้นไปหรือ พระหัตถ์ของพระยาเวห์สั้นไปหรือบัดนี้เจ้าเห็นว่าคำของเราจะสำเร็จเพื่อเจ้าจริงหรือไม่โมเสสก็ออกไปบอกประชาชนถึงพระดำรัสของพระยาเวห์และท่านรวบรวมพวกผู้ใหญ่ในประชาชน70คน แล้วให้พวกเขามายืนรอบๆเต็นท์และพระยาเวห์เสด็จลงมาในเมฆและตรัสกับโมเสสแล้วทรงเอาจากวิญญาณที่มีอยู่บนโมเสสใส่บนพวกผู้ใหญ่70คนนั้นด้วยเมื่อวิญญาณมาอยู่บนเขาทั้งหลายแล้วเขาทั้งหลายก็เผยพระวจนะแต่ก็ไม่ได้ทำอีกเลยมี2คนที่ยังอยู่ในค่ายคนหนึ่งชื่อเอนดาดอีกคนหนึ่งชื่อเมดาดและวิญญาณมาอยู่บนเขาทั้งสองเขาทั้งสองอยู่ในกลุ่มคนที่ถูกจดชื่อไว้แต่ไม่ได้มาที่เต็นท์และเขาทั้งสองก็เผยพระวจนะในค่ายมีชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งมาบอกโมเสสว่า เอดาดและเมดาดกำลังเผยพระวจนะอยู่ในค่ายและโยชูวาบุตรนูนซึ่งเป็นผู้รับใช้ของโมเสสตั้งแต่หนุ่มๆกล่าวว่าโมเสสเจ้านายของข้าพเจ้าโปรดห้ามเขาทั้งสองด้วยแต่โมเสสบอกเขาว่าท่านเจ็บร้อนแทนข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าอยากให้ประชาชนของพระยาเวห์เป็นผู้เผยพระวจนะทุกคนและข้าพเจ้าอยากให้พระยาเวห์ทรงใส่วิญญาณของพระองค์ไว้บนพวกเขาโมเสสและพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลก็กลับไปที่ค่ายแล้วมีลมมาจากพระยาเวห์พัดพาฝูงนกคุ่มจากทะเลมาตกอยู่ที่ข้างค่ายโดย อยู่รอบๆทั้งค่ายอยู่ห่างออกไปจากค่ายเป็นระยะทางเดิน1วันและอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ1เมตรวันนั้นประชาชนก็เที่ยวจับนกคุ่มกันทั้งวันทั้งคืนและตลอดวันถัดมาด้วยคนที่จับได้น้อยที่สุดก็ได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลกรัม และเขาทั้งหลายก็เอามากางตากกันทั่วโดยอยู่รอบๆค่ายเมื่อเนื้อนกยังอยู่ระหว่างฟันของเขาทั้งหลายยังไม่ทันได้เคี้ยวพระยาเวห์ก็กลิ้วประชาชนอย่างยิ่งพระองค์ทรงประหารประชาชนด้วยภัยพิบัติร้ายแรงเขาจึงเรียกชื่อตำบลนั้นว่าขิบโรธหัตถาอาวาเพราะเขาฝังศพคนทั้งหลายที่อยากกินอาหารที่นั่นประชาชนยกออกเดินจากขิดโรธหัตถาอาวาถึงฮาเซโรธและหยุดพักอยู่ที่ฮาเซโรธและในบทนี้ในกันดารวิถีบทที่11สรุปในคำเดียวในประโยคเดียวของ1โครินธ์บทที่10ข้อที่6ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเราไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วเหมือนเขาทั้งหลายการปรารถนากินเนื้อและสิ่งต่างๆนั้นโดยที่เขาไม่เห็นหัวพระเจ้าอันนี้เป็นสำนวนนะครับให้เป็นใหญ่ให้ความอยากให้ความสำคัญตัวเองเป็นใหญ่หลายคนไม่สามารถติดตามพระเจ้าได้ไม่สามารถมาโบสถ์ได้ไม่สามารถมาอธิษฐานได้ไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้ไม่สามารถถวายได้ไม่สามารถให้เวลาที่สำคัญทุกอย่างเป็นของตัวเองเพราะว่าเขาอยากกินเพราะนั้นการที่เราเอาอะไรขึ้นมามีความสำคัญเทียบเท่าหรือสูงกว่าพระเจ้าเป็นตัวเลือกนั่นคือสิ่งชั่วแม้แต่การกินเป็นเรื่องดีแต่ถ้าการกินทำให้เขาไม่เห็นหัวพระเจ้าขอใช้เป็นสำนวนนะครับมันจะกลายเป็นสิ่งชั่วและทำให้คนตายเป็นหมื่นๆคนแม้กระทั่งสิ่งที่เขากินก็จะกลายเป็นสิ่งอันตรายดังนั้นขอให้เป็นคำเตือนคิดใคร่ครวญว่าอย่าให้อะไรเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าอารมณ์ความคิดเหตุผลสิ่งใดๆที่เรามีอยู่เพราะทุกสิ่งพระเจ้าประทานมาเพื่อจะอวยพรเรา ขอให้เราเชื่อฟังขอให้เราถ่อมใจขอให้เรามีคุณธรรม ขอพระเจ้าอวยพรเราข้าแต่พระเจ้าขออวยพรชีวิตของเราที่จะมีบทเรียนมีตัวอย่างมีพยานพรั่งพร้อมเพื่อการใช้ชีวิตของคนในยุคสุดท้ายที่มารซาตานกำลังเล่นงานผู้คนนั้นเราจะไม่ตกบ่วงของมารแต่เราจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตกลับใจมาเป็นต้นแบบมาเป็นหลักมาเป็นผู้นำของโลกมาเป็นผู้ที่เป็นต้นแบบของคนในยุคนี้ที่กลับมาหาพระองค์ขอเสริมกำลังซึ่งกันและกันให้เราเต็มเปี่ยมด้วยความรักความเคารพยำเกรงต่อพระองค์และเราจะเห็นพระสัญญาพระเจ้าเป็นจริงอวยพรชีวิตของเราอวยพรทุกการปฏิบัติของทุกท่านให้เราดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ